สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะจะขอเป็นคลิปส่งได้เลยนะคะ คือว่าตอนนี้น่าจะทันอยู่เนาะเพราะเพิ่งจะเที่ยงเองนะคะ ถ้าหาซื้อได้ก็หาซื้อติดไว้นะคะ วันนี้นะคะจ๋าก็ไปเจอมานะจ๋าก็เลยรีบเอามาฝากเพื่อนๆเลยรีบบอกเลยนะคะ หาซื้อทันก็จัดไปนะคะ ก็จะเป็นเลขผีบอกนะคะ เราบอกคนอื่นซื้อได้แต่เราห้ามซื้อนะ อันนี้นะคะงวดนี้ให้มาแล้วก็ เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วอีกหนึ่งชุดนะคะ ก็คือเป็นเลขฝันนะอีก3ชุดเลยนะคะ เป็นเลขฝันนั่นก็คือฝันว่าฟ้าผ่าลงบ้านไทยนะคะ บ้านทรงไทยนะเรือนไทยนั่นเองแก้วแตกเลยก็อันนี้นะคะก็ต้องรอลุ้นดูส่วนอีกหนึ่งชุดนะคะ นั่นก็คือ เป็นลูกนะลูกสาวนะคะ เช้ามาแก้ความฝันให้นะ เมื่อคืนมันเป็นวันโกนนะคะ เมื่อคืนเป็นวันโกน ถ้าฝันช่วงเมื่อคืนอ่ะ จะเป็นวันพระใหญ่ซึ่งแต่ว่าจะเป็นวันโกนแค่นั้นนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันพระวันข้าวสากนะคะ ข้าวประดับดินผ่านไปแล้วเนาะก็เหลือข้าวสากนะคะ ก็คือว่า ฝันว่ามีคนตะโกนบอกหวยนะคะ ก็ลองลุ้นดูส่วนอีกหนึ่งชุดนะคะ นั่นก็คือฝันว่ามีร่างทรงอ่ะเขียนเลขให้นะคะ แล้วบอกว่า หวยจะออกตัวเดิมให้ซื้อไว้เยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูที่ชุดแรกนะคะ เป็นเลขนะคะ ฝันว่าฟ้าผ่าลงมาที่บ้านเรือนไทยนะคะ แล้วแก้วแตกเนาะก็คือว่าให้ซื้อทะเบียนบ้านนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นความฝันแบบนี้นะแก้ความฝันนะคะ คือว่าถ้าผ่าลงมาที่บ้านนะ เอาน้ำไปสาดไว้ก่อนนะคะ ก็คล้ายๆกับ อะไรเหมือนไฟไหม้อะคือเอาน้ำไปสาดบริเวณที่ฝันว่ามันไหม้นะและอันนี้นะคะก็คือให้ซื้อทะเบียนบ้านเลยนะคะ ทะเบียนบ้านนั้นก็คือ107/1นะคะ107/1ก็3ตัวก็107หรือว่า071แต่ว่ามันก็ยังคงเป็นเลขตัวเดียวกันแค่นั้นเองนะคะ ก็2ตัวก็เอา1007นะคะ หรือว่า71นะคะ ก็ติดไว้นะ อันนี้เป็นเลขฝันนะคะ ฝันว่าฟ้าผ่า บ้านนะคะ ก็ลองลุ้นดูนะคะ ก็มีวิธีแก้เคล็ดไปด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เลขชุดนี้ จะเป็นนะคะเลขที่จะบอกนั่นก็คือเลขผีบอกเราบอกคนอื่นซื้อได้แต่เราห้ามซื้อก็คือว่าของท่านนี้นะคะ คือว่าเขาจะไม่ซื้อเขาห้ามซื้อเลยนะคะ ก็เลย เอามาบอกเพื่อนๆเอาไว้นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะนำไปลุ้นโชคเนาะนั่นก็คือตัวเลขให้มาชุดเดียว963นะ963ก็เอาไปลุ้นโชคกันดูนะคะเผื่อจะมีโชคแต่ก่อนอื่นนะคะจ๋าลืมเพื่อนๆบอกนะคะว่า ตัวเลขทุกตัวเลขของจ๋านะคะ เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น แล้วอีกอย่างนะคะ ยังไงนะคะเพื่อนๆต้อง ซื้อด้วยความระมัดระวังนะคะซื้อด้วยความระมัดระวังนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์จ๋าด้วยแล้วก็อย่าลืมไปติดตามที่เพจของจ๋านะคะอันนี้นะคะผ่านไป2ชุดนะชุด ฝันว่าฟ้าผ่าบ้านเรือนไทยนะคะแล้วก็มาเป็นชุดเลขผีบอกนะ ต่อมานะคะ เลขชุดเนี้ย คือนะคะ เขาเอามาเล่าให้ฟังบอกว่า ลูกสาวเป็นคนฝันนะคือว่าเรื่องราวความฝันนะคะว่า บอกแม่ว่าเมื่อคืนนะคะแต่คืนคือฝันเห็นเลขด้วยนะคะก็คือภาษาเหนือนะ เห็นเลขโต้ยนะคะ ก็ถามกันสนทนากันเนาะเลขหยังอะไรประมาณนี้เหมือนมีคนบอกเลขนะคะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็คือว่าเหมือนได้ยินเขาคุยกันอะ คุยกันแล้วเขาบอกเลขนะคะแล้วก็ คือว่าคล้ายกับมีรถยนต์ใช่ไหมแล้วรถยนต์ของเราก็คือว่าหันรถยนต์อะมองรถยนต์นะคะ เลขที่เขาบอกในฝันนะคะนั่นก็คือ985 986นะคะ985 986ซึ่ง ทะเบียนรถเองก็คือ986นะ985 986แล้วก็ทะเบียนรถนะคะ986เนาะมันก็เป็นเลขตัวเดียวกันนะคะมันคล้องกันไว้นะคล้องกันไว้นะคะ แล้วคราวเนี้ย จะด้วยความบังเอิญหรือเปล่านะคะจะด้วยความบังเอิญหรือว่า อะไรประมาณนี้นะก็คือว่าฝันเมื่อกี้ใช่ไหมที่บอกว่ามีคนบอกเลขใช่ไหมแล้วคราวเนี้ย มันก็ไปตรงนะคะกับเลขนี้นะคะก็คือว่า เมื่อคืนนะคะเมื่อคืนฝันว่ามีร่างทรงเขียนเลขให้นะคะนั่นก็คือเขียนเลข86กับ85ให้แล้วฝันมีคนบอกหวยจะออกตัวเก่า ให้ซื้อตัวเก่าไว้นะคะ อยากถูกเยอะให้ซื้อเยอะๆนะคะนั่นก็คือเลข11บอกให้ซื้อนะคะตัวละ500ก็ ไม่แน่ใจเลยนะคะว่าจะออกหรือเปล่าแต่ว่าเขาบอกไว้อย่างนี้นะคะ เลยออกอีกแน่ๆนะคะ แล้วคราวนี้เขาบอกแบบนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะก็คือว่าความเป็นจริงแล้วอ่ะจะมาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงนะคะซึ่งเลขชุดแรกนะคะฝันว่าฟ้าผ่าบ้านอ่ะถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเอาน้ำไปสาดบ้านไว้นะคะบริเวณนั้นนะคะบริเวณที่ผ่านะมันก็เป็นการแก้เคล็ดแล้วก็ไปนั่งเล่าความทุกข์ ในห้องน้ำหรือในแม่น้ำนะให้มันลอยไปนะคะอันเนี้ยนะคะก็เป็นเรื่องราวความฝันคือ อยากให้เพื่อนๆอ่ะติดไว้เนาะติดไว้ลุ้นกันนะคะฝันว่าฟ้าผ่าบ้านต่อมาก็จะฝันว่าไม่ใช่ฝันนะเป็นเลขนะคะผีบอกนะคะเลขผีเย่าเนาะซึ่งที่จ๋าเคยบอกนะคะว่า วิธีนะคะวิธีนั่นก็คือจะเป็นการวิธีไปรำอ่ะไปรำแล้วได้เลขมาแต่ว่าตัวเขาเองอ่ะเขาซื้อไม่ได้นะเขาซื้อไม่ได้แต่เขาบอกคนอื่นซื้อได้ แต่เราอ่ะห้ามซื้อจริงๆนะคะแต่เราห้ามซื้อจริงๆแล้วก็หลายงวดแล้วเนาะก็เลยงวดเนี้ยเอามาฝากเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะนำไปลุ้นโชคกันในงวดนี้นะคะเผื่อจะมีโชคร่วมกันนั่นเอง สำหรับเลขผี ผีบอกเราบอกคนอื่นซื้อได้แต่เราห้ามซื้อผ่านไปใช่ไหมแล้วคราวนี้เลขฝันต่อเลยนะคะนั่นก็คือ ฝันนะคะว่ามีคนอู้กันมีคนคุยกันนะคะแล้วบอกว่าเลขออกนะคะ985 986นะ2ตัวแล้วบังเอิญว่าหันไปที่ทะเบียนรถก็กลายเป็น985ด้วยนะคะ อันเนี้ยนะคะมันด้วยความบังเอิญหรือเปล่าเลขเหมือนกันแล้วก็อีกฝันนึงก็กลายเป็นว่าเลขเดียวกันอีกนะคะบอกว่า ในฝันเหมือนกับว่ามีร่างทรง มาเข้าฝันแล้วบอกให้เราซื้อ85กับ86ไง แต่ว่าตอนเนี้ย85มันอั้นนะ อั้นเรียบร้อยเลยนะคะแต่โชคดีที่จ๋าได้ลอตเตอรี่มา2ใบนะเป็นหวยชุดเป็น2ใบนะคะก็รอลุ้นนะว่าจะออกตัวไหนนะคะเราก็เล่นด้วยความระมัดระวังเท่านั้นเองนะคะสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะเพราะว่าจ๋าก็ได้ลอตเตอรี่มา2ใบก็ถือว่าโชคดีนะคะที่ยังเหลืออยู่ทั้งอำเภอไปตามหานะ แล้วค่ะเนี้ย ยังไงวันนี้ก็ต้องรอลุ้นโชคกัน อย่าลืมนะคะใครที่รอเลขน้องไอซ์สารวัตรอยู่นะน้องไอซ์สารวัตรงวดนี้ให้842นะให้842นะคะ อย่าลืมนะคะ842 428นะคะหรือว่า482นะคะมันจะวนอะเลข3ตัวนะคะ842 428 824นะคะ อย่าลืมเลยนะคะอันนี้เลขของน้องไอซ์สารวัตรจุดธูปนะคะไอ้ไข่แล้วได้เลขมาก็เอามาฝากเพื่อนๆนะรีบไปหาซื้อเลยนะคะตอนนี้นะคะสำหรับวันนี้จ๋าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ 4 โมงเย็นนะคะเจอกันแล้วเดี๋ยวจ๋าจะมาสรุปให้ว่างวดนี้นะคะเจ้าไหนชุดไหนนะคะให้แม่นหรือว่าให้โชคมาเต็มๆยังไงก็รอลุ้นกันใน เย็นนี้ 4 โมงเย็นนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆทุกคนนะคะรีบหาซื้อเลยนะคะสวัสดีค่ะ